ต้องโชว์ความสามารถครับจังหวะนี้ครับ บอยครับมี เสียเอโคก ส่วนเด็กเข้ามา3คนมาที่ของสตมุกเอาตัวรอดมาได้ครับสตมุก ขึ้นมาครั้งของวิธีการยอยศยกมาให้กับการไปดีครับมาที่ทนายรถไหลให้มาลิงได้ไหลให้มาลูกนี้ยิงแล้วก็ อุทกภัยจังหวัดกาญจนบุรีครับ โดย ทางสโมสรของดราก้อนปทุมวัน ก็ต้องขอขอบ พร้อมนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับขอขอบคุณครับท่านประธานในพิธีด้วยนะครับ ราชบุรีแล้วก็ลีกของประเทศเราครับ แล้วก็ อนุทองดีครับประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ท่านรองชาติครับยังไม่ยอมลงสนามครับแล้วก็